คำนำ ทับทิมคืออะไร ทับทิมสีแดงเพลิงเป็นอัญมณีที่ชนชั้นสูงเทิดทูนมาตลอดประวัติศาสตร์ ชื่อรูบี้มาจากคำภาษาละตินคือรูเบอร์ หมายถึงสีแดง ทับทิมเป็นอัญมณีสวยงามล้ำค่าที่มีหลายเฉดสี เช่นแดงชมพูแดงส้มแดงม่วงหรือแดงเข้ม เราเรียกว่าทับทิมเพราะมีสีแดงเป็นสีเด่น ทับทิมเป็นหนึ่งในอัญมณีมีสีที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากที่สุด พระคัมภีร์ไบเบิลกล่าวถึงทับทิม4 ครั้ง ร่วมกับคุณสมบัติต่างๆ เช่น ความงามและปัญญา ในภาษาสันสกฤตเรียกทับทิมว่ารัตนราชหรือราชาแห่งอัญมณี ทับทิมและไพลินมาจากแร่อนินทรีย์ชนิดเดียวกัน แต่มีคอรันดัม อลูมิเนียมออกไซด์ ต่างกัน ทับทิมมักจะเป็นสีแดง ส่วนไพลินเป็นสีอื่นของรุ้งกิมน้ำ นอกจากประเทศอื่นในเอเชียแล้วประเทศไทยยังเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงเรื่องการขุดแร่ทับทิมด้วย จึงกลายเป็นศูนย์กลางของการเจียระไนและการค้าทับทิม ทับทิมไทยมีคุณภาพสูงเป็นอัญมณีที่ใช้กันทั่วโลก กรุงเทพซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย จึงได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของการค้าทับทิม ผมชื่ออนันต์แอลดริดเป็นคนอเมริกัน แต่ไม่ได้เกิดมาเป็นแอลดริดและเป็นคนอเมริกันโดยกำเนิด พระราชบัญญัติที่รัฐสภาลงมติให้ใช้และลงนามโดยริชาร์ด เอ็ม นิกสัน ประธานาธิบดีสมัยนั้น มอบสถานะดังกล่าวให้ผม ชีวิตให้โอกาสมากมายที่ผมไม่เคยคิดว่าจะได้ แต่ก็มีการทดลองที่ผมไม่อยากได้เช่นกัน และต่อไปนี้คือการเดินทางของชีวิตผม บางคนอาจสงสัยว่า ทับทิมเกี่ยวอะไรกับตัวผม 78 ปีที่แล้ว ผมเกิดที่อำเภอพิชัย ทางภาคกลางของประเทศไทย อยู่ประมาณกึ่งกลางระหว่างกรุงเทพกับเชียงใหม่ พ่อแม่ตั้งชื่อผมว่าอนันต์ทับทิมแท้ คำว่าอนันต์ในภาษาไทยหมายถึง ไม่มีที่สิ้นสุด และทับทิมแท้หมายถึง พลอยทับทิมจริงๆ น่าแปลกตรงที่สุดท้ายผมก็เลือกอาชีพด้านอัญมณีศาสตร์ ศึกษาเรื่องอัญมณี เกือบ 45 ปีล่วงมาแล้ว นับจากวันที่ผมตัดสินใจ เป็นนักอัญมณีศาสตร์ สมัยเป็นเยาวชนในประเทศไทย ผู้ใหญ่สอนเราว่าให้เรียนเก่งๆ เพราะนักเรียนหัวกะทิ จะมีโอกาสได้งานอาชีพมั่นคงที่สุด ผมเป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนและเป็นนักเรียนหัวกะทิ แต่เพราะความผิดพลาดหรือโชคชะตา ผมจึงพลาดโอกาสเหล่านั้น และต้องหาทางประสบความสำเร็จด้วยตนเอง การบังเอิญได้สนทนากับชาวต่างชาติคนหนึ่งที่มาเที่ยวประเทศไทย ทำให้ผมมีความคิดว่า ผมควรเป็นนักอัญมณีศาสตร์ ผมหลงใหลอัญมณีศาสตร์ นักอัญมณีศาสตร์ สามารถหาก้อนหินหรือแร่ที่ดูไร้ค่าในสายตาคนทั่วไป แต่เป็นของล้ำค่าในสายตาเขา หลังจากศึกษาและเจียระไนแล้ว หินหรือแร่ก้อนนั้นจะกลายเป็นอัญมณีสวยงามล้ำค่าที่สุด ทันทีที่อยู่ในมือนักอัญมณีศาสตร์ ก้อนหินน่าเกลียดจะกลายเป็นของยอดนิยมที่คนอยากได้ทันที งานท้าทายสำหรับผม คือต้องนำสิ่งที่คนมองข้ามมาสร้างสรรค์ให้เป็นสิ่งสวยงามล้ำค่าและคนอยากได้ นี่เปรียบได้กับชีวิตเรา ประสบการณ์ ความทุกข์ทรมานทั้งหลาย และบทเรียนทั้งหมดจะเจียระไนเรา เราอาจจะดูเก่าคร่ำคร่า แต่กระบวนการนี้จะขัดเกลาเรา ตอนนั้นเองที่เราจะมีค่าและสวยงามอย่างแท้จริง ผู้เชี่ยวชาญเข้าใจว่าสิ่งที่อยู่ในตัวเราเป็นมาตรวัดอุปนิสัยของเรา และของล้ำค่าจริงๆอยู่ในนั้น ผมไม่ใช่นักปรัชญา โลกของผมตั้งมั่นอยู่ในความจริงอันเรียบง่ายเพียงไม่กี่อย่าง อย่างแรก รากฐานและหินล้ำค่าที่สุดของผม คือพระผู้ช่วยให้รอดพระเยซูคริสต์ ต่อมาคือครอบครัวของผม จากนั้น อัญมณีศาสตร์ งานอดิเรกของผมได้แก่ตกปลา ตีกอล์ฟ และทำอาหาร ทั้งหมดนี้เป็นเหมือนยาบำบัดชีวิตผมเมื่อเกิดการทดลอง ใครก็ตามที่รู้จักผมจะยิ้มให้กับข้อเท็จจริงนี้ และถ้าผมไม่ทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเหล่านี้ ผมก็จะพูดถึงกิจกรรมเหล่านี้ เมื่อเริ่มเล่าเหตุการณ์ชีวิตตัวเอง ผมจึงคิดว่าควรจะเล่าผ่านสัญลักษณ์ของชีวิตและลักษณะของอัญมณี ไม่ควรมีใครแปลกใจที่ผมเลือกทับทิมจริงๆ เป็นสัญลักษณ์นั้น คนส่วนใหญ่นึกว่าความงามของทับทิมตอนที่เจียระไนเสร็จ และขึ้นรูปเป็นอัญมณีเครื่องประดับชิ้นหนึ่งแล้ว แต่สำหรับผมความน่าพิศวงของทับทิมเริ่มก่อนหน้านั้นนานแล้ว